สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ คลิปนี้ครูดามาชวนเพื่อนๆทำตะโก้เปียกปูน วันนี้ครูดาจะทำแบบตะโก้ซ่อนหน้า ทำออกมาแล้วเนื้อเปียกปูนจะนุ่มหนึบเด้งดึงกำลังดีแล้วมีความหอมจากกลิ่นใบเตยแล้วกลิ่นน้ำปูนใส สีเขียวสดจากธรรมชาติแป้งใสน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวหน้ากะทิจะนุ่มฉ่ำแล้วมีความมันเข้มข้น เค็มนิดๆกำลังดี ทานคู่กับงาคั่วอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครจะนำไปทำกินทำขายก็ได้เลยนะ มาเตรียมส่วนผสมและลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกครูดาสอนวิธีเย็บกระทงไว้สำหรับใส่ตะโก้ก่อนนะคะ วิธีการคือนำใบตองมาผึ่งลมให้อ่อนนุ่ม แล้วนำมาฉีกให้มีขนาดความกว้าง ห้า นิ้ว พอฉีกใบตองเสร็จเรียบร้อย นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ มาเช็ดทำความสะอาดใบตอง เช็ดให้สะอาดทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้นะคะ ครูดาใช้ใบตองสี่ชิ้น จะทำให้ดูสองกระทงค่ะ พอเช็ดจนใบตองสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาซ้อนกันแบบนี้นะ จากนั้นนำมาวางบนเขียง แล้วใช้ถ้วยปากกว้าง สิบ เซนติเมตรวางลงไป กดให้แน่นแล้วใช้มีดปลายแหลมกรีดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจะได้ใบตองออกมาเป็นแผ่นวงกลมแบบนี้ค่ะ อันนี้ของครูดาใบด้านล่างกรีดไม่ขาดหมดนะคะ จึงใช้กรรไกรตัดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ใบตองเป็นแผ่นวงกลมแบบนี้นะคะ นำใบตองด้านนวลมาประกบกันโดยให้ลายขัดกันแล้วให้แผ่นอ่อนอยู่ด้านนอก แผ่นแข็งอยู่ด้านใน จะทำให้เย็บง่ายแล้วกระทงออกมาแข็งแรงด้วย จากนั้นจับที่ขอบใบตองแล้วพับจีบเข้ามา โดยให้มีความลึกประมาณหนึ่งนิ้ว นำแม็กมาเย็บตรงจีบใบตองที่เราพับไว้ ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีไม้กลัดนำมาใช้กลัดใบตองได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พับจีบต่อไปโดยเว้นให้มีระยะห่างเท่ากัน เราจะเย็บกระทงทั้งหมดสี่จีบได้กระทงสี่มุม พอเย็บกระทงครบทั้งสี่จีบ จะได้กระทงสี่มุมแบบนี้นะ เดี๋ยวครูดาเย็บให้ดูอีกใบนะคะ นำใบตองด้านนวลมาประกบกันโดยให้ลายขัดกันเหมือนเดิม จับจีบที่ขอบใบตองให้มีความลึกประมาณหนึ่งนิ้ว เสร็จเรียบร้อยนำแม็กมาเย็บค่ะ ใบนี้ครูดาจะจับจีบที่สองให้อยู่ตรงข้ามกับมุมแรกค่ะ วิธีนี้จะสะดวกกับคนที่ไม่มั่นใจว่ากะขนาดมุมเท่ากันหรือเปล่า ก็ให้ใช้วิธีแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ เย็บมุมตรงข้ามให้เสร็จก่อนแล้วก็มาแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้กระทงสำหรับใส่ตะโก้สวยงามแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำงามาคั่วไว้สำหรับโรยหน้าตะโก้ สูตรนี้ใช้งาขาว ยี่สิบ กรัม คั่วด้วยไฟอ่อนจนงามีสีเข้มขึ้นแล้วมีน้ำมันออกมาจากเมล็ดงา แล้วมีกลิ่นหอมก็เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ อย่าคั่วให้สีเข้มมากเกินไปเดี๋ยวตอนปิดไฟแล้วความร้อนยังคงอยู่ จะทำให้งาของเรามีสีเข้มเพิ่มขึ้น ถ้าเราคั่วจนสีเข้มมากเกินไปแล้วค่อยปิดไฟ อาจจะทำให้งาของเราไหม้ได้ อันนี้ใช้ได้แล้วครูปิดไฟเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปมาคั้นน้ำใบเตยกันค่ะ สูตรนี้ใช้ใบเตย ห้าสิบ กรัม นำมาล้างทำความสะอาด แล้วหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้ แล้วนำมาใส่ในโถปั่น ใส่น้ำสะอาดลงไป สามร้อย มิลลิลิตร นำไปปั่นให้ใบเตยละเอียดเข้าผสมกับน้ำ พอใบเตยละเอียดดีแล้วนำไปกรองด้วยกระชอนตาที คั้นเอากากใบเตยทิ้ง เก็บไว้เฉพาะน้ำ เสร็จเรียบร้อยได้น้ำใบเตยเข้มข้น สามร้อย มิลลิลิตร ให้วางพักไว้ก่อนแล้วมากวนหน้าตะโก้กันค่ะ นำกะทิ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตร มาใส่หม้อตั้งบนเตา โดยที่ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ คลิปนี้ครูดาใช้กะทิกล่อง ถ้าใครใช้กะทิสด ให้ใช้หัวกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร หางกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ห้าสิบห้า กรัม แป้งมันสำปะหลัง สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา บวกด้วยเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา จากนั้นก็คนให้แป้งและน้ำตาลละลายเข้าผสมกับกะทิ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เพราะถ้าเปิดไฟในขั้นตอนนี้ อาจจะมีแป้งบางส่วนยังจับตัวกันเป็นก้อน ในขณะที่แป้งส่วนที่ละลายโดนความร้อน และสุกหนืดได้ที่แล้ว ทำให้แป้งสองส่วนนี้สุกไม่พร้อมกัน อาจจะทำให้หน้าตะโก้ที่ได้ไม่เนียนสวย และถ้าเป็นตะโก้ที่เราเทหน้ากะทิไว้ด้านบน ตอนวางพักไว้ให้เย็นหน้ากะทิอาจจะแตกได้ค่ะ คนจนแป้งและน้ำตาลละลายเข้าผสมกับกะทิจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เปิดไฟได้เลย ครูดาใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการกวนหน้าตะโก้นะคะ กวนจนหน้าตะโก้มีความหนืดเพิ่มขึ้น ก็ให้เร่งมือกวนสักหน่อย เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าตะโก้ที่ก้นหม้อไหม้นะคะ กวนจนแป้งได้ที่แล้วก็แป้งสุก สังเกตได้จากมีความใสเพิ่มขึ้น จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย หน้าตะโก้สูตรนี้จะมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย วางพักไว้ให้คลายความร้อนก่อน จากนั้นนำไปหยอดลงในกระทงที่เตรียมไว้ ก่อนหยอดหน้าตะโก้ลงไปให้คนเพื่อระบายความร้อนอีกครั้ง เพราะถ้าหยอดในขณะที่หน้าตะโก้ร้อนจัด จะลวกใบตองแล้วทำให้ใบตองส่งกลิ่นออกมา ขนมของเราจะไม่น่ารับประทานค่ะ ปริมาณที่หยอดลงไปก็เอาตามความชอบของแต่ละคนเลยนะ ของครูดาหยอดลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกระทง เสร็จเรียบร้อย วางพักไว้ก่อน จากนั้นไปเตรียมในส่วนของตัวตะโก้เปียกปูนกันต่อ นำกระทะมาตั้งบนเตาแล้วใส่น้ำปูนใสลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใส่น้ำใบเตยที่คั้นเตรียมไว้ลงไป ครูดากรองด้วยกระชอนตาถี่อีกครั้ง น้ำใบเตยใส่ลงไปทั้งหมด สามร้อย มิลลิลิตร ตามที่เราคั้นไว้นะคะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยแป้งถั่วเขียว สามสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง ยี่สิบ กรัม ปล่อยให้แป้งทั้งสามชนิดจมลงไปในน้ำปูนใสและน้ำใบเตยแบบนี้ เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำ เปียกปูนกวนเสร็จออกมาเนื้อจะได้นุ่มเด้งดึงหนึบหนับไม่เละ รอพอแป้งจมลงไปในน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชาหลวมๆ อย่าตักให้แน่นหรือว่าให้พูนไปนะคะ เดี๋ยวเปียกปูนออกมาจะเค็มได้ค่ะ หรืออาจจะใส่แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก่อน กวนไปสักพักแล้วค่อยลองชิมดู ถ้ายังไม่ได้รสชาติเป็นที่พอใจค่อยเติมลงไปก็ได้ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้ว เปิดไฟลงมือกวนได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกครูดาใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงก่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆเพื่อให้น้ำตาลละลายเข้าผสมกับแป้ง ตอนนี้แป้งขนมเริ่มจับตัวกันเป็นลิ่มเล็กๆ แล้วก็เริ่มมีความหนืดเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เร่งมือกวนถี่ๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมเปียกปูนไหม้ติดก้นกระทะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมของน้ำปูนใสและน้ำใบเตยลอยขึ้นมาแตะจมูกแล้วค่ะ ส่วนแป้งขนมก็สุกได้ที่แล้ว สังเกตได้จากมีสีเขียวเข้มของใบเตย แล้วก็เนื้อแป้งจะมีความใสประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้ลดไฟลงเป็นไฟอ่อนและกวนต่ออีกนิด เพื่อให้มีความหนืดได้ตามที่เราต้องการ ของครูดาหนืดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ใช้เวลากวนทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นนำมาเทใส่ในชาม เตรียมนำไปหยอดบนหน้าตะโก้ที่เราใส่กระทงเตรียมไว้ นี่ค่ะ เนื้อเปียกปูนสวยงาม สีเขียวเข้ม น่ากินมากๆเลย นำไปตักใส่บนหน้าตะโก้ที่เตรียมไว้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ตักเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปียกปูนจะเย็น ทำให้จับตัวกันเป็นก้อน ตักใส่ลงไปยากค่ะ เสร็จเรียบร้อยนำงาที่คั่วเตรียมไว้มาตักโรยบนหน้าขนมแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปตามความชอบเลยนะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย สูตรนี้ครูดาทำขนมได้ทั้งหมด ยี่สิบ กระทง แต่มีคนมาแอบหยิบไปแล้ว สอง กระทงค่ะ ส่วนใครจะทำได้มากน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราตักขนมใส่กระทงนะคะ ได้เวลาชิมขนมแล้วค่ะ อืม น่าทานมากๆเลย เนื้อเปียกปูนสีเขียวเข้มจากธรรมชาติของใบเตย ครูดาไม่ได้ใส่สีผสมอาหารแม้แต่หยดเดียวค่ะ ส่วนแป้งกะทิก็สีขาวสวยงามฉ่ำๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ มาค่ะชิมด้วยกัน อืม เนื้อเปียกปูนนุ่มหนึบ หอมน้ำปูนใสหวานกำลังดีเลย ส่วนตัวแป้งกะทิมีความมันเข้มข้น ออกเค็มนิดๆ ตอนเคี้ยวโดนงาหอมหอมมันมันรวมกันแล้ว อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ